สิพากันย่างลงเบิ่งสวนมันพี่น้องกับพรชัย สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนแลงๆ ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง 4 โมงกว่าๆ มื้อนี้ก็ครึ้มฝน ฝนตกแต่เช้าพู้นแหละ ฝนตกริน จนอันนี้เฮาก็เซาหยุดตก แดดออกแล้วพี่น้อง สิพามาเลาะเบิ่งสวนมันของบ่าวแป๊บเองพี่น้อง มื้อนี้มากับพรชัย ซีมอนน่ะไปลกกล้า พรชัยเฮาก็มาแต่เลี้ยงงัว เพิ่นไปเลี้ยงงัวกับแม่บ่าวแป๊บพี่น้อง สิพามาเบิ่งว่าคูมันยังอันน่ะบ่ เจ้าเคยมาแล้วพรชัย เคยมาเทื่อหนึ่ง เออ มาตอนนั้นนะ ตอนมากับหัวหน้านะ บ่าวแป๊บก็มาตั้งแต่พุ้นแหละพี่น้อง บ่ได้มาล้ำอีกเลย พัดแต่ฝนตกมาเนืองๆ นี่ก็บ่ได้มาเลาะเบิ่ง มาแต่พุ้นก็จนลืมคาวแล้ว เฮาก็สิมาอีก เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งพี่น้องว่าเป็นจั่งใด ไผมาเปิดฮั้วบ่อัดนี่ บ่แม่นงัวเข้าไปกินแล้วบ่ ปะ เข้าเบิ่ง พี่น้อง <laughs> ว่าแม่นโศกแท้นี่นะ จนเห็นฮอดฮากบ่หำ เนี่ยมันคือเจื้อนคือกระดอแท้พี่น้อง อันนี้นะดินทราย โอ้ เฮาก็แตกหัวมึงเนี่ย เป็นแหนง กำลังสิเป็นหัว ล่มบ่หำ นี่พี่น้อง กำลังเป็นช่ำมันนิ้วโป้มือ กำลังสิเป็นหัว โอ้ ตายแล้วขนาดนี้ พูด เป็นโชคบ่แล้ว ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ดินเยื่อยเบิดแล้วเบิ่งแหน่ผู้ เนี่ยมันคือล่มบัวๆ นะนี่ อันนี้นะ
โอ้ย ก็ขี้ทราย
<laughs> โอ้ย พี่น้อง เหลืองเบิดมันก็ได้ พุ่น ย่างขึ้นคูพี้เต้ มันไปได้บ่อันนั้น พี้ขึ้นคูเทิงพี้ พี้มาเลาะทางขอกมันก่อน จั่งอ้อมกลับขึ้นมา มาเบิ่งอีกบาดนี้พี่น้อง ปุ้ย ขนาดว่าเขาใช้คูใหญ่ไว้ให้พี่น้องเอ้ย ปลดเอาเกิบ <laughs> จะไปลงยังพอใช้ขึ้นมาพี้ ดินทรายมันล่มพี่น้อง มันจูบ โอ้ แบบมันบ่ขึ้นเลยนะพี่น้อง แบบมันเหลือง แบบมันบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลย
มันคือหล่ม
สีดแต่พู้นละกะปาเลยพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ว่าของเขาเจ้าบัดขึ้นงามเด้ เขียวแบบสูงเลยแหละของเขาเจ้านะ มาพี้ สิลงไปหยังเดี๋ยวนี้ มาเลาะทางนอก มันล่มนี่นะ มันเข้าบ่ได้ดอก ป๊าด พี่น้อง ออกมา มันเป็นดินทราย มันล่มบวมๆ นะ สาเหตุที่มันเจื่อยก็ย้อนนั่นนี่แหละพี่น้อง ล่มบ่เบี้ยบ่เบี้ย เหยียบเพื่อนนวลๆ แบบมันบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย โอ้ย เสียดายมันเด้ อุตส่าห์ว่าไถอัน ให้เขาไถไปนั่นนี่แหละ บ่ให้มันอันนั้นพี่น้อง บ่ให้มันอัน บ่ให้มันอัน น้ำหึม น้ำหุ้ม น้ำหง ผัดมาไปเจอแบบนี้แห้งกระเต็ก โอ้ย พี่ๆ มาเลาะอยู่ขอกพี่ ทางกลางนี่เข้าบ่ได้เลยพี่น้อง มันล่ม ออกมาพี่ ไปเลาะขอกคุณ พันคนตางอนพี่น้อง ป๊าด มาเบิ่งบาดนี้
มันแดง
<laughs> ทรุดลงกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันน่ะพร้อมอีก
ย่างไว
แล้วก็บ่ขึ้นพร้อมอีก แบบมันคล้ายๆ แบบมันรั่งไปเลยนะพี่น้อง ไผมีวิธีแนวใดแนะนำนะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยบ่ มันก็สิขึ้นคือแนวใด มันคือกองตองแก่งๆ อยู่ แบบคูนี่แปะไปเลยนะพี่น้อง แบบบ่ได้ยังเป็นคูเลยแหละ
ย่างไวเด้อ
คันแม่นฝนตกดูแฮงจักสิส่ำใด
ให้บ่อยากอยู่ลงซ้ายย่างไวเด้อ
คือล่มลงแล้วนี่พอใส่อันนี้ อู้ ตายแล้วพี่น้อง สิได้นำหมู่อยู่บ่นี่นะ
เขาว่ากันงามเขาก็ตาย
ลงทุนไปบักหลายแล้ว เป็นอะไรนะ เหลืองบ่ ใบมันตาย มันเหลืองไปเลยพี่น้อง นะ แถวกลางนะ มาเบิ่งบัดนี้แฮงกะกว่าเก่า ว่าสิมัน ว่าสิอันงามขึ้นกว่าเก่า ว่าสิไคกว่าเก่า เพิ่นแฮงกะแบบบ่ขึ้นเลย แบบคล้ายๆ แบบมันฮัดหั้นนะพี่น้อง แบบดินฮัดมัน แบบว่าดินนี่ แบบถาโถมไปเลย แปนเอิดเติดเป็นคันแจบไปเลยพี่น้อง จักมื้อก่อนสิชวนกันเข้ามาเบิ่ง ว่าสิเอาแนวใดต่อ ใส่ปุ๋ยบ่คือแนวใด โอ้ย แบบมันเหลืองเนาะพรชัย
มันเหลืองฮากเข้าไป โอ้
มันแบบต่างเลยนะกับของเขาเจ้านะ
เนี่ยไปทางใดก็เหลืองไปเบิด
แบบคล้ายๆแบบมันถืกพากหั้นนะ คือว่าแหละ ตอนเฮาเอามามันก็บ่ได้งามพี่น้อง แต่ใหญ่พัดแต่เอาลำมันมาปลูกมันก็บ่งาม มันแบบจักมันแนวใด โอ้ เป็นตาสิได้นำหมู่อยู่บ่นั่นนี่ เฮ็ดปีเดียวก็อันนี้ซ้ำพี่น้อง
บ่ได้
สิบ่งามซ้ำ ตอนเฮ็ดทำอิฐสิคือๆอยู่ขึ้นนะ พอฝนตกมาดุๆมาเบิ่ง แปรลำแยมเลย นี่พี่น้อง เป็นคันนาแบบเป็นไฮ่นาไปเลย แบบมันเจื่อนแล้วมันเห็นฮอดฮากมันนี่ ฮากมันนี่กำลังเป็นแหนง กำลังสิเป็นหัวพี่น้อง อันนี้คนตางอน ตายก็หลายคนตางอน บ่ขึ้นก็หลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตาอุกอั่งแนมเบิ่งเลย แบบบ่มีชีวิตชีวาเลยนะ แต่ก่อนแต่ใส่ปุ๋ยแต่ฉีดใหม่ๆนะ มาเบิ่ง ไผเบิ่งคลิปบ่าวแป๊บตะกี้สิเห็นพี่น้องตอนขึ้นใหม่ๆ เขียวงามตอนนั้น พรชัยก็เห็นเนาะ พรชัยก็มาเบิ่งกับอันหัวหน้าเขาแล้วก็ยายรุ่นพามาเบิ่ง มาเลาะชมเบิ่ง งาม มาบัดนี้
เหลือง
เหลืองว่าแม่นนั่น มันถืกพาก เบิ่งใบมันนี่ สังเกตเบิ่งพรชัยหลิออกมานี่ เอามาเบิ่งนะ พรชัยตัวเจ้าหลิออกนะ นี่พี่น้อง มันแบบมันเป็นใบเหลืองแบบนี้ แต่ว่าเห็นของเขาเจ้านะ สวนข้างๆนี่บ่ได้เป็นแนวนี้เด้ เขียวแล้วก็ขึ้นสูงพร้อมอีก แต่ว่าของเฮา แต่ของเจ้าก็ เขาเจ้าก็ดินทรายคือกันพี่น้อง แต่ของเขาเจ้าคือบ่ได้เป็นแนวนี้ ของเฮาผัดคืออันน่ะกระดอแท้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง สวนของเขาเจ้าว่ามันเป็นความแตกต่างกับของบ่าวแป๊บหลายส่ำใด เดี๋ยวสิย่างขวมไปเบิ่ง พาพรชัยเลาะลงลุ่มก่อน มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งกับพรชัยพี่น้อง รอบแลง ไปยัง บ่ต้องไปหลิมันดอก ปามันโลด มันเหลือง ใบมันตาย แต่ว่าของเขาเจ้า เขาเจ้าในนาน่ะ เขาเจ้าใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง แต่ว่าของบ่าวแป๊บยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ ว่าสิมาใส่ช่วงแดดๆน่ะก็คาดำนาแล้วก็บ่ได้เข้ามาเลย มามื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่ แจบว่าแม่นอีหยังเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสวนเขาเจ้าพี่น้องว่าความแตกต่างมันส่ำใด คือแน่แต่นี่พี่น้อง
คือแน่แต่ลอง
คูทางนี้ ตัดไปนี่นะ แต่ว่าคันเฮ็ดคูตัดไปแบบซี้เนี่ย แบบที่ตัดไปแนวนี้นะพี่น้อง น้ำมันหึมนี่สิให้เบิ่ง ก็สิบ่เฮ็ดนะ นี่ แต่ว่าคันน่ะบ่ทันเจือน แต่ว่าน้ำน่ะหึมเต็มอยู่นี่
เป็นหนองเลย
แม่น ย่านมันบ่แห้งนะ ย่านมันเน่ามันเสียนะพี่น้อง บัดเผื่อมันนั่นเป็นหัวแล้วนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็แนะนำมาอยู่ว่าเฮ็ดแบบนี้นะถูกแล้ว เฮ็ดคูแบบให้มันไหลลงมาหน่อยนี่ หากแต่ว่าเบิ่งแน่ มันเจือนลงมาเบิ่งแน่ เป็นเดิ่นเบิดเลย แปนเอิดเติดมาบัดนี้แฮงกะเต็ก แฮงกะกว่าเก่า <laughs> โอ้ย ทางนี้ จักสิหัวคือสิไห้พี่น้องเอ้ย คือเป็นจังซี่ แบบเบิ่งบ่ได้เลยทางนี้ แล้วแหล้วพี่น้อง มันบ่าวแป๊บ เดี๋ยวมาเบิ่งพันธุ์ตาโตข้างนี้พอใส่ นี่คันเฮ็ดแนวนี้ผัดน้ำก็ไหลลงมาแนวนี้ ผัดดินทราย มันเป็นดินทรายแล้วมันมานำนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ เป็นโศกไปเลยพุ้น แนมแบบเป็นอันร่องครึ่งหนึ่งไปเลย ปาดโธ่ เดี๋ยวบ่าวแป๊บสิพาย่างขวมไปเบิ่งมันเขาเจ้าว่าเป็นเท่าใด ต่างกันส่ำใดกับของบ่าวแป๊บ นี่พี่น้อง ข้างนี้นะ ปวกกิน อันนี้เป็นพันธุ์ตาโต ฮ่องข้างนี่ก็เบิดเลยคือกันอีก ดินเพียงกันจึด
แฮงกะเบิดกว่าทางนี้
ปาด มาเบิ่งตอนนั้นกับมาเบิ่งตอนนี้แฮงแตกต่างกันแฮงพี่น้อง ตอนคลิปที่บ่าวแป๊บลงมา แต่อันว่าก่อนนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ ปุ้ย เละเป็นโจ๊กเลยแหละ มาเบิ่งตอนนั้นว่าสิไคอยู่พี่น้อง มาตอนนี้แฮงตกใจแฮง แบบบ่เป็นตาเบิ่งเลยนะ เบิ่งแน่ ใบมันนะ มันแบบมันบ่มีชีวิตชีวาเลยแหละพี่น้อง มันเหลือง มันถืกพากบ่ มันถืกอิหยัง คือเป็นนำเฮาบ่ทันใส่ปุ๋ยบ่ ไผฮู้ก็แนะนำแหน่เด้อพี่น้อง ว่ามีวิธีแก้แบบใด ที่มันเหลืองแบบนี้ แล้วก็มันบ่ขึ้น ให้ใส่ปุ๋ยอิหยัง เบิ่งในข้างนี่เบิดเลยพี่น้อง บ่ขึ้นเลย พอได้แต่ส่ำนี้
<laughs> แฮงล้มนะ
ไปไว ไปไว โอ้โห เบิ่งพรชัยไปล้มบัวๆ พี่น้อง คิดว่าเฮ็ดดินทรายมันสิงามพี่น้อง ก็เลยพากันมาเฮ็ด โอ้ ฮอยตีนพรชัยไปนะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ พัดว่ามาเป็นแนวนี้ซ้ำ ต้องใช้วิชาโตบ่เอาพรชัย เดี๋ยวไปเบิ่งสวนเขาเจ้าพี่น้อง
โอ้ หนักกันที่
ขา ไปไปไป แล่น เบิ่งแน่พี่น้อง
ดูหาอยู่สวนไอ้แป๊บเด้อ
ล่มเลย <laughs> นี่แหละสาเหตุที่มันเจือนนะพี่น้อง นาดินทรายนะ ไผบ่เห็นทรายดูดมาเบิ่งนาบ่าวแป๊บได้อพี่น้อง เอาได้อยู่
เบิ่งคูมันเจือลงมา
ปาด มันเจือนเมื่อนี่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง แล้วมันเป็นยุบไปเลยฝนตกนะ ไปออก โอ้ กระเดียกระดอ โพดโพ ปีสิมานี่คือสิได้โจะเลยพี่น้อง เฮ็ดนำเขาปีแรกก็เป็นจังซี่ซ้ำ ขนาดว่าบ่าวแป๊บอันไถคูน้ำไว้แล้วนี่ ว่าบ่ให้น้ำไหลลง เอาคูรัดไว้ ก็ยังคือเก่าพี่น้อง
ของฝนบ่ได้ไหลลงมาได้ดิ มันไหลลงมา
<laughs> ฝนมันลงเลยเนาะ โพดโพ คือสิได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง พายข้างนี่ตายหลายนี่ พายตาโตข้างนี่ ตะกี้งามก็งาม เดี๋ยวนี้ปุ้ย แนมเห็นใบเหลืองพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสวนมันเขาเจ้าว่ามันความแตกต่างมันส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง พี่น้อง มื้อนี้กะมาเลาะเบิ่งสวนมันกับพรชัยพี่น้อง แตกต่างกับก่อนที่บ่าวแป๊บลงมาหลาย เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวแป๊บสิพาไปเลาะเบิ่งสวนมันบ่าวว่าอยู่ในนี้นี่ ต่อๆ กันไปนี่แหละพี่น้อง ใกล้ๆ นี่กับของอ้ายในบ้าน ไปเบิ่งว่าของเขาเจ้ามันต่างกับของบ่าวแป๊บส่ำใด นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาฮอดนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันนะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดี พากันมาเลาะสวนมันกับพรชัยตอนค่ำ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมื้อหน้าของเขาเจ้าพี่น้อง โปรดติดตามคลิปต่อไป